สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่เกดกับน้องธันวามาเล่นเกมอะไรครับ
เล่นเกมซ่อนแอบ
<laughs> เล่นเกม Roblox ใช่ไหมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยตอนนี้เป็นอ่าซ่อนแอบนะทุกคน เขาชื่อเกมนี้ว่า ซ่อนหรือไต้มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลย
เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราจะซ่อนนิดไหม
ไป อืมไปเริ่มได้ค่ะ ตอนนี้ธันวาไปแล้วธันวาอยู่กับใครครับ
กับเพื่อน
โอ้ยกับเพื่อนโอเคไป
เจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่ง ศูนย์
อืมตอนนี้เขากำลังเล่นซ่อนแอบกันใช่ไหมลูก
เจ็ด
ไปเดี๋ยวเราไปหาที่แอบกัน
เริ่มเกมแล้ว
นี่คุณคือ
เออ
ไป
อะไร
อันนี้เราต้องไปหาเขาใช่ไหมหรือว่าเราไปแอบ
เราต้องไปแอบแถวแถวนี้
อืม
เอ
แอบตรงไหนดีอ่ะอย่าให้เพื่อนเจอ
แอบไดโนเสาร์ไหม แอบอันนี้อันนี้
แอบไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตอนนี้เหลือผู้ลี้ภัยเก้าคนนะทุกคน เราต้องแอบใช่ไหมถ้าเขาเจอเราจะเป็นอะไรครับ
ตาย
งูโดนยิงใช่ไหมเออถ้าใครเจอเรานะคะก็จะโดนยิงเพราะฉะนั้นเราก็แอบเงียบๆแล้วก็แอบดีๆนะทุกคนไปแล้วธันวาแอบเขาแอบนะ เฮ้ยเฮ้ย เขาเจอธันวาหรือยัง
ฉันเนี่ย
ยังยัง
คิดเป็นตรงนั้นเฉยๆ
อืมโอเคโอเค
นั่นน่ะมันเป็นเหรียญนะเราต้องเก็บอ่ะ
โอ้แล้วเก็บเหรียญด้วยเหรอ ไปเดี๋ยวเราลองดูว่าจะได้หรือเปล่า
โอ้ยเนี่ย
ใจเต้นใจเต้นตึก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  ทุกคนคะใครเคยเล่นเกมนี้เป็นบ้างคอมเมนต์มาได้นะ นี่ตอนนี้ธันวากำลังแบบหลบผู้ลี้ภัยอยู่ อ่ะมานั่งบนนี้เร็ว
คนมาคนมามันยิงมันยิง
คนมาคนมา ตอนนี้เราแอบอยู่ตรงไดโนเสาร์นะคะทุกคน
นี่
เออ
นี่ก่อนนี้ก่อนหนีไปวันนี้
ธันวาอยู่ในไดโนเสาร์ เขาจะจับเราได้หรือเปล่าเนี่ย
จับไม่ได้
จับไม่ได้เหรอเอาลองดูนะลองดูลองดู
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เขาไปแล้ว
นี่เลย
ตอนนี้เหลือผู้ที่ยังไม่โดนจับยังไม่โดนยิงนะคะหกคน ไปไปกันต่อ
หมายหกคน
นี่เขาจะเขียนไว้ข้างบนนี้
โอ๊ย
ใช่
นี่เหรอ
อืมเราจะรอดหรือเปล่าเป็นกำลังใจให้ธันวาด้วยนะคะ ตอนนี้แอบอยู่ในห้องอะไรไม่รู้สักห้องนึง
ท่านทำเลย
อุ้ยเหลือเหลือห้าคนแล้ว อืม
พวกเรายังไม่ตาย
อุ้ย เราเราจะรอดไหมลองดูนะ
อีตีตี
อืมเหลืออีกสี่คนเพราะฉะนั้นเรากำลังอยู่ในอันตรายกำลังจะมีคนมาตามหาเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทุกคนธันวาแพ้นะคะ เกมนี้ เขาจับธันวาได้ว่าธันวาเนี่ยซ่อนอยู่ในไหน
อุ้ย
ไดโนเสาร์โอเคค่ะทุกคน
ยิงปืนอ่ะ
เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวแม่เกดจะมาเล่นใหม่นะ แล้วก็ฝึกให้ธันวาเล่นก่อนนะคะ เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของน้องธันวานะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย